สวัสดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับมาบอกมาเล่ามาพูดมาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนติดตามนะครับให้ร่ำร่ำรวยกันทุกคนนะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับวันนี้ ก็มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีอยากให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนั้น ที่มีเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับ ลองนำมาตรวจสอบนะครับลองนำมาส่องดูนะครับอาจจะมีเหรียญที่ หายากนะครับหรืออาจจะมีเหรียญที่ผิดปกติหรือ error coin นะครับว่าจะเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวลองมาชมกันนะครับอยากให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนั้น จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับเหรียญแต่ละเหรียญนั้นถ้ามีเหรียญที่ผิดพลาดหรือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตหรือเหรียญ error coin นั้นก็จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนะครับ หรือใครที่ชอบสะสมก็ถือว่าจะได้มีเหรียญพิเศษนั้นไว้ครอบครองนะครับตรวจดูดีๆก่อนใช้นะครับกับเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น ชนิดราคาเท่าไหร่นะครับเหรียญแต่ละเหรียญก่อนจะนำใช้ออกไปก็ตรวจสอบดูดีๆนะครับ วันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับที่ที่นำมาบอกมาเล่ามาพูดมาคุยวันนี้นะครับ นี่นะครับ กับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นเก่านะครับเนี่ยครับ รุ่นเก่านั้นก็จะ เป็นแบบมีขอบนะครับ ก็คือทองเหลืองกับนิกเกิลนั้นก็จะ มีขอบวงนะครับอย่างนี้ก็จะมีขอบขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบใหม่นั้นก็จะไม่มีขอบนะครับก็คือจะเรียบๆไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ แบบนี้เป็นเหรียญแบบใหม่นะครับ นี่ครับ ก็จะเรียบนะครับแต่นี่เป็นเหรียญแบบเก่าก็จะมีขอบนะครับกับชนิดราคาสิบบาทนะครับ ก็นำมาให้ชมกันเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ครับ ใครมีเหรียญไหนก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับกับชนิดโลหะสองสีสิบบาทนะครับ อย่างนี้ครับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่ามีความพิเศษเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าพิเศษยังไงนะครับก็ลองนำมาตรวจสอบใครที่มีนะครับดูไปช้าๆพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญ error coin หรือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนั้นมีราคาแน่นอนนะครับหรือใครที่มีเก็บก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ครับสำหรับเหรียญนี้อยากจะให้ดูตรงที่ สระอูตรงพอสำเภานะครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรอบขอบนี้นะครับตรวจสอบดูนะครับ ถ้าเกิดว่า ผิดปกติมีเนื้อนิกเกิลกินมาเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองเหลืองกินไปฝั่งนิกเกิล ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็ถือว่ามีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ยิ่งกินเยอะเท่าไหร่ยิ่งเข้าไปเยอะฝ่ายไหนซึมเข้ามาฝ่ายไหนเยอะก็ยิ่งจะมีราคานะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยก็ว่าได้ แต่เหรียญนี้นั้น เป็นการว่า มาดูที่สระอูนะครับบางคนก็บอกว่ามีสระอูหายไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เหรียญนี้ไม่หายครับแต่มีเพิ่มครับก็คือมีเนื้อทองเหลืองนะครับเติมแทนนะครับดูตรงสระอูตรงนี้นะครับก็จะมี ที่ว่าทองเหลืองกินเข้าไปนะครับ ให้ชมนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับมีเนื้อทองเหลืองนะครับก็คือฝั่งทองเหลืองจะกินไปด้านสระอูนะครับ เดี๋ยวนะครับเอาอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันเหรียญนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ ทองเหลืองนั้น จะไปเติมตรงสระอูนะครับแทนนะครับก็จะมีสี นิกเกิลสีขาวกับเนื้อทองเหลืองนะครับที่เกินนะครับนี่ครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่พิเศษนะครับบางคนก็บอกว่าสระอูขาดไปหายไปอะไรประมาณนั้นแต่เหรียญนี้ มีเนื้อทองเหลืองที่สระอูมาแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมและก็เป็นเหรียญที่พิเศษอีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่ถ้าปกตินะครับ ตัวพอสำเภากับสระอูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ เหรียญที่ปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คำว่าภูมิพลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตรงสระอูนั้นก็จะ เป็นเนื้อเกิลนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับอย่างนี้นะครับนี่ครับปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เหรียญที่ให้ชมเมื่อกี้ เหรียญนี้ครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ผิดปกตินะครับ ก็คือมีสระอูเป็นสีทองเหลืองนั่นแหละครับ หรือสระอูตกขอบแต่ว่ามีทองเหลืองเข้าไปแทนนะครับเนี่ยครับ ส่วนมากจะเจอในเหรียญรุ่นเก่านะครับก็คือเหรียญพ่อเศียรเล็กนั่นแหละครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ถือว่า มีความพิเศษนะครับนี่อย่างนี้ก็มีนิดนึงนะครับกินไปทองเหลืองกินเข้าไปในฝั่งนิกเกิลนิดนึงนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะครับเหรียญอย่างนี้นะครับลองนำมาส่องดูนะครับบางทีเนื้อทองเหลืองนิกเกิลนั้นอาจจะ กินกันคนละฝั่งคนละด้านนั้นเกินเลยไปก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและกับการซื้อขายกับความชอบของแต่ละบุคคลนั่นนะครับ นี่ครับก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับอย่างเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญปีสี่สิบนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีสี่สิบนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ติดอันดับ ผลิตน้อยนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าล้านกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญ ที่น่าสะสมนะครับก็ลองนำมาพิจารณาดูใครที่มีเหรียญเยอะๆนะครับอย่างเหรียญนี้ที่เห็นเป็นสระอูสีทองนั้นก็เป็นเหรียญปีสี่สิบเช่นกันนะครับ นี่ครับ ก็ลองเอามาตรวจสอบดูหรือเหรียญอย่างนี้หรือเหรียญธรรมดาทั่วไปนะครับ ถ้าดูรอบๆนะครับไม่มีอะไรก็ลองดูด้านหลังนะครับนี่ครับอย่างเหรียญนี้นะครับอยากให้ดูนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะมี เนื้อเกินมาด้านหลังนะครับตรงข้างล่างนะครับนี่ครับเห็นหรือเปล่าครับ ก็จะมีเนื้อเกินมานะครับก็ถือว่าลองสังเกตดูดีๆนะครับก่อนใช้สอยนะครับเหรียญแต่ละเหรียญนั้นอาจจะเพิ่มมูลค่า สูงขึ้นกว่าหน้าเหรียญก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาบอกกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับก็มีเช่นกันนะครับนี่ครับทานโทษนะครับอาจจะบุบว่าไปนิดนึง นี่ครับ นี่อย่างที่ผมจะให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรง ใช้ศัพท์สามัญนะครับตรงปากหรือตรงพระโอษฐ์นะครับหรือแล้วก็ตรงเส้นพระเกศานะครับก็จะมีเนื้อที่เกินมาเช่นกันนะครับก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ เผื่อใครมีเหรียญที่ผิดปกติไปก็ลองดูนะครับมีหลายที่นะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ลองนำมาตรวจสอบดูกันนะครับ อยากจะให้ เช็คดูก่อนใช้ก่อนอะไรครับไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับก็ลองมาตรวจสอบดูก่อนใช้สอยนะครับอาจจะเจอเหรียญที่ ผิดปกติและผิดพลาดจากการผลิตท่านก็ จะมีราคาที่หน้าเหรียญสูงขึ้นกว่าปกติแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับเนี่ยดูดีๆนะครับ เหรียญรุ่นเก่าๆนะครับตั้งแต่ปี สามสิบเอ็ดมาจนถึงปีห้าสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเป็นขอบอย่างนี้ก็สังเกตตรงเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองเหลืองนะครับ จะวิ่ง ฝ่ายไหนจะกินฝ่ายไหนเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญเช่นกันนะครับนี่ครับสระอูสีทองครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยมาโดยตลอดนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม